ห้าหมู่จอมพลัง นี่กินนี่โบลิ่ง นี่น้ำนี่ดวงดี อูฮู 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 อาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างนะ อูฮู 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 ถ้าเธอไม่รู้เรามาร้องเพลงกัน หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีน มีมากในเนื้อสัตว์ เสริมสร้างร่างกายของเรา บำรุงสมองทำให้เราฉลาด หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต อาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เป็นอาหารให้พลังงาน หมู่ที่สามก็คือไขมัน พวกอาหารน้ำมันนมเนย ทำให้ร่างกายของเราอุ่นดี อุ่นดี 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 หมู่ที่สี่คือวิตามิน หมู่ที่ห้านั้นคือเกลือแร่ รู้แน่ๆ มีในพืชผัก พืชผักและผลไม้ ป้องกันโรคได้มากมาย กินทุกวันร่างกายแข็งแรง อูฮู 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 อาหารห้าหมู่เราต้องกินให้ครบ อูฮู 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 จะบอกให้รู้กินทุกวันแข็งแรง อูฮู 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 อาหารห้าหมู่กินทุกวันแข็งแรง อูฮู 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 เขาเรียกห้าหมู่ ห้าหมู่จอมพลัง